สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้กะมากับน้องเอียงสาวลาวอีกแล้วเนาะเจอกันอีกแล้วมื้อนี้กับเอื้อยเด้อกับแทนคุณเนาะมื้อนี้น่ะเอื้อยมาแต่หาเก็บเห็ดป๊าดหมานแฮงกระดกกระเดี่ยทุกคนคนมันหมานเนาะ
โอ้
<laughs> ยังเดียวนี้
ล้ำเสียงตึกกู
โอ้ทุกคนเกิดมาเพิ่งเคยได้น้ำเพิ่นอยู่เนาะบุญวาสนา
คนเท้าดอกเห็ดเท้า
คนไปหาเห็ดนะคนเฒ่าแล้วไปหาเห็ดก็หมานอยู่แต่ว่าเท่าเหมือนคนค่ะทุกคน นี่ดอกนุ่มก็มี ดอกหน่อยก็มี มีครบนะทุกคน นี่โอ้สุดยอดเลย
มาสิ จะสาม
สวยงามจริงๆ
มาละ
ล่างจนบ่ไหว
หากินได้ยาก
ยามนี่เออบ่ได้หากินได้ง่ายๆเด้อเบิดเนาะเอ้ยเนาะเบิดละเด้อยามนี่
เบิดฤดูเห็ดแล้วของมันอ่อน
เบิดฤดูเห็ดแล้วนะคะทุกคน
มาเลย
แต่ว่ายังออกดีอยู่ไอ้ป่าเห็ดดอนนี่ออกตลอดปีเลยเนาะเอ้ย
อืม
ตั้งแต่ว่า
ยามแดงก็ได้กิน
เออ ตั้งแต่ว่ายามแล้งเดือนหกมา
ออกคู่เดือนคู่เดือนเลย
เท่า มาฮอดปัจจุบันนี่ เดือนสิบเดือนตุลาแล้วก็ยังมันยังออกก็ยังได้กินอยู่เด้ทุกคนเฮ็ดนี่ค่ะบ่แม่นตังเว้ามัน
ภาษา
มันดีคักเนาะใครมันพื้นที่น้องเอียงน้องเอียงก็สิมีเฮ็ดอันนั้นหัวไว้ <laughs> ไปนอนเผาเอา <laughs> มันออกหลายแฮงขนาด
หากเพิ่นก็บ่
โอ้ได้เลยเงินเนาะ
เพิ่นก็บ่เคยหวงดอกเจ้าของเพิ่นก็ดิ
เออ แต่ว่าเจ้าของดินเพิ่นบ่ห่วงเนาะเจ้าของดินเพิ่นแบบ พออยากก็หากินอยู่นะ
หาโลดวันนั้นนี่นะ หากินตามภาษา
เออมันเกิดเองเนาะนี่ก็มันเกิดเองเพิ่นบ่ได้ปลูกดอกเนาะ เพิ่นบ่ได้ปลูก มันเกิดเองจ้ะทุกคนก็เลยแบบไปเก็บได้มาหั่นน่ะเอื้อยตอนนี้เอื้อยกำลังล้างอยู่เนาะ หลายแฮง เต็มนี่แกงเต็มหม้อเลย
คำมันใหญ่มันก็สิใหญ่แบบนี้แล้วคะแนนมันดอกใหญ่ก็นี่ให้มันดอกน้อย
แซ่บๆแล้วนี่ อืม
ไปก็เลยเห็นเก็บเอาเนาะคำว่าบ่เก็บกับคนอื่นเพิ่นก็เก็บเอาหั่นเด้ซั่น
อืม อืม อืม
บ่ทันเพิ่น
ฉะนั้นแล้วเอาไว้ก่อนค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเอาก่อนได้เปรียบค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็หาไว้ก่อน
นั่นแล้วเอาก่อนได้เปรียบ
ใส่เป็นมาทั่ว
โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่เสือก
ไปหาหน่อไม้ว่าไปหาหน่อไม้เพิ่นได้เฮ็ด
หมานคนมันหมานไปหาเห็ดก็ได้ ไปหาเห็ดก็ได้
กูไปตั้งบน
อย่าง
ไป
ไม้ไป
ไปขี้ไปขี้ก็ได้เห็ด
หาหน่อไม้ก็ได้เฮ็ด
คนมันคนมันดวงดีไปขี้ได้เห็ด คนดวงซวยไปหาเห็ดเหยียบขี้ค่ะ
มันเลี้ยงก่อน เวทมาลิน มาแล้วก็สิเอาเป็น บัว
เอาเบิ่งเขานี่บ่แม่นยังอีกให้นึงคุณบ่เอ้ย บ่ทันได้เกี่ยวนี่
เฮ้ย
พูน บ่แม่นบ่หรือว่าสิบเอ็ดบ่
ได้กินอาหารแล้วค่ะ
เออมันคือไปออกจากพุ่นบ่าเฮาสิบเอ็ดได้มันหักเดืองแฮง
สิพอเกี่ยวแล้วเนาะ
อืม จะมากับโตเกียว
เลือกเห็ดแกงเห็ดมามาทุกคนยั่วอีกแล้ว
เอาเอาไอติมเหรอคะเอาไอติม
อาหารบ้านเราหากินได้ยาก
น่ะเรียกสิเอาอย่าง
ด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนากันค่ะทุกคน
เรียกสิเอาอย่างบ่เจ้าค่ะ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เรียกจะสิเอาอย่าง
เอาพี่ช้าง
ไอติมเขาขายฮะ
ไม่กินไม่กินไม่กินอะไรจักอย่างเลยมันไม่อร่อย
โอ้บ่อร่อยจริงๆแล้วเขาใส่ ผักโพลนำ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆทุกคนเนาะที่ที่มาเบิ่งกัน เฮ็ดน้ำกันแล้วก็มากินแกงเห็ดน้ำกันมาเด้อเดี๋ยวหาว่าน้องเอียงบ่เอิ้นได้น้องเอียงเอิ้นแล้วเจ้าบ่มาเองเด้อสิบอกให้
โอ้ ย
เหี่ยวเลยเนาะ
<laughs> ฮะ
อีตู้สิเนาะ
โอ้ยไอติมบัดก่อนเดี๋ยวไปเติมไอติมกันเด้อลูกค้า
อ้าวบ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดเลิฟในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอียงแน่